กว่าจะไปถึงเนี่ยมันต้องเริ่มต้นก่อน แล้วคุณไม่ใช่ว่าคุณกดปุ่มปุ๊บแล้วมันจะ neutral เลยมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่เหมือนสวิตช์ on off แบบเปิดปิดไฟอย่างเงี้ยกว่าจะปรับ mindset ของคนเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย เรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรา แต่สุดท้ายมันก็จะวนกลับมาหาเราสิ่งแวดล้อมมันจะเอาคืน เพื่อนๆก็จะคัดแยกขยะที่ รีไซเคิลไม่ได้ เอ่อแห้งไม่เน่าเผาได้นะหรือว่าตัดได้เผาได้ก็จะเป็นพวกขยะกำพร้า ก็จะมาส่งตามจุดต่างๆที่เราประกาศในใน Facebook หลังจากนั้นเราก็จะส่งขึ้นสิบล้อไปที่โรงงานชลบุรี เข้าไปสู่กระบวนการบดย่อยแล้วครับเพื่อแปรรูปเป็นเชื้อเพลิง ของใช้ในชีวิตประจำวันเราได้หมดเลยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่นอนหมอนมุ้งเสื้อในกางเกงในถุงเท้ารองเท้าผ้าคีริ้วได้หมดเลยครับซองเครื่องปรุงเนี่ยสามารถส่งได้ไม่ต้องเทออกเลยนะครับยกเว้นซองน้ำปลาเกลือซีอิ๊วพริกดองพวกนี้มันกัดกร่อนพวกนี้ต้องเทออกก่อนแล้วเอาซองมามาให้ผมอย่างเดียว เราไม่ต้องคิดไปไกลถึงเรื่องโลกร้อนแล้วครับเราคิดถึงเรื่อง ถนนหน้าหมู่บ้านเราสวยงามชายหาดเราสวยงาม น้ำไม่รอการระบายขยะไม่อุดตันท่อผมว่าแค่นี้มัน จะลงจิตใจเราละแล้วคุณไม่ใช่ว่า คุณกดปุ่มปุ๊บแล้วมันจะ neutral เลยมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่เหมือนสวิตช์ on off แบบเปิดปิดไฟอย่างเงี้ยกว่าจะปรับ mindset ของคนเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ค่ะนอกจากพวกรีไซเคิล reuse ก็มีขยะกำพร้า ซึ่งมารีไซเคิลไม่ได้ แทนที่เราจะทิ้งไปแล้วก็ส่งรถขยะก็ไปเผา
เขาสามารถเอาไปกำจัดได้โดยแทนที่จะไปถมอยู่ตรงกองขยะที่สูงเป็นภูเขาอ่ะเออไอตอนที่เราเห็นเป็นภูเขานี้เราเห็นแล้วตกใจมากไงตอนนี้ทั้งพี่ทั้งน้องที่บ้านลูกอะไรเงี้ยเก็บกันหมดเลย
ผมผมคิดว่า เราเราอยู่บนโลกนี้เราเราเรากำลังใช้ประโยชน์จากอนาคตของลูกหลานเรานะครับแม้แต่ขยะสักชิ้นหนึ่งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่มีใครไปดูแลมันนะครับมันก็จะกองกันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ
อันเนี้ย คือเห็นความตั้งใจของเพื่อนๆที่ส่งมาเนี่ยมันมันสุดยอดมากอ่ะ คือบางคนเขาเล็กๆน้อยๆเขาทิ้งเลยเขาไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บ เรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราแต่สุดท้ายมันก็จะวนกลับมาหาเราสิ่งแวดล้อมมันจะเอาคืน ขยะมาถึงเราแล้วเนี่ยเราก็จะทำการชั่งเสร็จแล้วเราก็จะไปดั้มลงที่จุด unload จุดลง พอจุดลงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอารถดันดันขยะเข้าไปที่เครนเพื่อเอาเครนคีบใส่เครื่องบดย่อยซึ่งเราเรียกว่าเครื่องบดหยาบตัวแรกหลังจากผ่านเครื่องบดหยาบแล้วเนี่ย ขยะลงหล่นจากเครื่องบดแล้วเนี่ยก็จะวิ่งสู่เครื่องคัดไซส์เพื่อจะส่งให้กับโรงไฟฟ้าเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้า ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่เป็นวิธีที่จับต้องได้ง่ายที่สุด แล้วก็ใช้กันหลากหลาย เอาเอาพลังงานกลับไปใช้ประโยชน์ต่อ พลังงานที่มันยังหลงเหลือตัวเอง เช่นตัวพลาสติกเองเนี่ยทำมาจากปิโตรเลียมก็สามารถ generate พลังงานออกมาได้ อย่างน้อยก็ ห้าพัน กิโลแคลเทียบเท่าถ่านหินเลยครับ เริ่มต้นจากถ้าเราไม่คัดแยกขยะก่อน ถ้าเราไม่คัดแยกขยะ เราทิ้งรวมกันระหว่างเศษอาหารกับเศษพลาสติกรวมกันเนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดการหมักหมม หมักหมมแล้วเนี่ยเศษอาหารเนี่ยมันจะก่อให้เกิดแก๊สมีเทน แก๊สมีเทนก็จะเป็นความร้อน มีความร้อนอุณหภูมิได้ มีเชื้อเพลิง มีออกซิเจนก็จะเกิดไฟไหม้ แต่ก่อนที่มันจะไฟไหม้เนี่ยมันจะ generate แก๊สมีเทนขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปัญหาหนึ่งที่ก่อให้เกิดชั้นบรรยากาศรั่วเนี่ยรังสีแผ่มาก็จะทำให้เกิดโลกร้อนนะครับ ข้อมูลหรือข่าวอย่างเช่นเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาก็จะมีข่าวเรื่องไฟไหม้บ่อ ซึ่งมันเป็นการมันเป็นไฟไหม้บ่อประจำปีที่เราเห็นจนชินตาจนแบบ อืมเอ้ยมันควรจะมีมาตรการอะไรที่จะจัดการเรื่องของไฟไหม้บ่อประจำปีได้หรือ อย่างน้อยเนี่ยการคัดแยกเนี่ย อย่างน้อยแยกเรื่องของแก๊สมีเทนออกไป มันจะได้ไม่อยู่กับเชื้อเพลิงงั้นมันก็จะไม่ไหม้ครับ มีคนถามว่าทำแล้วได้อะไรทำแล้วจะทำไปอีกนานเท่าไหร่ผมผมทำแล้วได้เหนื่อย แล้วก็ได้ความสุขที่ไปเจอเพื่อนๆ แล้วก็แยกขยะมาอย่างดีมาก แล้วเราก็เรารู้สึกขอบคุณแล้วเรารู้สึกดีใจที่เขาเป็นแรงเหมือนเป็นกำลังใจให้เราในการทำนะครับ